อยู่สเปนจ้า ตอนนี้นะ จุดชมวิวก็มี เขามีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะ เหมือนสกายวอล์กเลย ทะเล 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 ตอนนี้อยู่ใกล้ๆเมืองซองตา น่าจะชื่อซองตานิก้าอะไรประมาณนี้แหละ เมือง ตลอดแนวชายฝั่งนี่เขาทำถนน แล้วก็เนี่ย ตลอดแนวชายฝั่งนี่คือกัน แล้วก็เป็นที่จอดรถเต็มเลยนะ มีที่จอดรถหลายหลายตลอดแนวชายฝั่ง จอดนอนนี่ไม่ต้องกลัวไอ้เลย เพราะว่าจะมีเพื่อนบ้านน่ะ รถ camping car คนอื่นเขาก็มาจอดนอนได้ ไม่น่ากลัว ไม่อันตราย เพราะว่าคนเยอรมันหลายมาเที่ยวกันนี่ วันนี้อากาศดี